ค่ะเพื่อนๆและนี่ก็เป็น ของทั้งหมดนะคะที่เราซื้อมา จากร้านของคนเวียดนามนะคะ ก็จะมีมาม่ามีแป้งนะคะมี ขนมจีน มีกะปิมีพริกแกงนะคะ แล้วก็ มีหน่อไม้ มีขนุนกระป๋องนะคะ มีมะขามเปียกเนาะมีเส้นหมี่น้ำปลาร้า น้ำปลา ซอสนะคะเพื่อนๆแล้วก็ น้ำมันหอยซอสพริกนะคะ แล้วก็ข้าวเหนียว ประมาณนี้ สวัสดีค่ะสวัสดีจากประเทศสเปนเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆไม่ได้ทำ คลิปรีวิว การซื้อของราคาของ ตั้งนานแล้วนะคะคลิปแบบนี้ไม่ได้ทำนานแล้วพอดีสั่งของตั้งแต่วันอาทิตย์นะคะสั่งของออนไลน์ ของเพิ่งมาถึงวันนี้พอดีนะคะก็เลยว่าอยากจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูดีกว่านะคะว่า ของ พวกเครื่องปรุงอาหาร ของไทยๆเรานะคะที่เราซื้อที่นี่นะคะราคามันเป็นยังไงบ้างแล้วตอนนี้นะคะเพราะว่าไม่ได้ทำคลิปนี้คือนานมากนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมาให้เพื่อนๆดูว่าเราได้อะไรมาบ้าง แล้วก็แต่ละอย่างราคาเท่าไหร่นะคะซื้อหมดไปเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันจาก เส้นหมี่นะคะ อันนี้จะเป็นเส้นหมี่ ไวๆเนาะ เส้นหมี่ไวๆเหมือนของบ้านเราแต่ว่าอันนี้ก็คือแพ็คใหญ่นะคะ อันนี้จะอยู่ที่ราคา 1.9 ยูโรนะคะต่อ1แพ็คนะ1แพ็คใหญ่นะคะ เราซื้อมา3แพ็คเนาะทั้งหมดซะ1ยูโร36บาทนะคะเพื่อนๆก็คูณกันดูนะคะ อันนี้จะเป็น เส้นขนมจีนนะคะเพื่อนๆแต่เป็นของ น่าจะของเวียดนามเนาะ อันนี้ก็อร่อยนะคะยี่ห้อนี้อันนี้ก็ห่อใหญ่ ห่อหนึ่งก็ 1.9 ยูโรเหมือนกันนะคะเราก็ซื้อมา3ห่อนะคะอันนี้ได้มา3ห่อจากนั้นจะเป็น อันนี้จะเป็นขิงดองนะคะ ขิงดองห่อเล็กๆ80เซนนะคะอันนี้คือ80เซนเราซื้อมาไว้ทานกับพวกซูชินะคะ ส่วนอันนี้ มะขามเปียกนะคะ มะขามเปียกอันนี้จะอยู่ที่ 3.75 ยูโรนะคะเพื่อนๆก็เป็น ของไทยเรานะคะ Product in Thailand เนาะ ส่วนอันนี้จะเป็น ข้าวเหนียว ตราฉัตรใช่ไหมคะ ถ้าไม่ผิดเนาะน่าจะเป็นข้าวเหนียวตราฉัตร นี่นะคะ ห่อละแพ็คละ1กิโลนะคะเพื่อนๆ1กิโลก็ 2.95 ยูโรนะคะ1กิโล 2.95 ยูโรต่อไปจะเป็นแป้งนะคะเพื่อนๆเป็นแป้งของไทยเราเลยนะคะตาใบหยกอันนี้เป็นแป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเหนียวนะคะ อันนี้ 1.55 ยูโร ทำไม กล้องมันมืดๆเนาะ เอาไว้ทำขนม นะคะทำขนมหรือว่าทำ อาหารที่มีส่วนผสมของแป้งพวกนี้นะคะ เพราะว่าบางทีเราซื้อของสเปนแล้วแป้งเขาไม่เหมือนของบ้านเรานะคะทำออกมาก็ไม่เหมือนกันเนาะ ก็ไม่แพงมากนะคะ ต่อไปจะเป็นอันนี้เป็นแป้งมันสำปะหลังของไทยเหมือนกันค่ะ แป้งมันสำปะหลังนะคะ 1 ยูโรนะคะเพื่อนๆ ถุงนี้ 1 ยูโรก็ 36 บาทนะคะ ต่อไป เป็นแป้งข้าวเจ้านะคะ แป้งข้าวเจ้าชนิดพิเศษ ตาใบหยกเหมือนกันนะคะ อันนี้ 1.25 ยูโรนะคะ ค่ะเพื่อนๆ ต่อไปนะคะจะเป็น นี่เลย ของโปรดนะคะ มาม่ารสต้มยำกุ้งนะคะ รสต้มยำกุ้ง แต่ว่าอันนี้จะเป็นแพ็คใหญ่นะเพื่อนๆ ปกติถ้าเป็นห่อธรรมดาก็จะ 60 กรัมเนาะ แต่ว่าอันนี้ห่อนี้ 90 กรัมนะคะ 90 กรัมห่อนี้ 85 เซนนะคะ 85 เซน ก็ถือว่าถูกนะคะ ปกติถ้าเป็นห่อเล็ก 60 กรัมก็จะอยู่ที่ 45 เซนนะคะ 45 เซน ก็ถือว่าถูกเพราะว่าบางร้านเขาก็ขายแพงกว่านี้นะคะ อันนี้เราชอบซื้อร้านนี้เพราะว่า ปกติสั่งร้านนี้ประจำนะคะ เพราะว่าเราเทียบกับร้านอื่นดูแล้ว ของเขาจะถูกกว่านะคะ ในหลายๆอย่างนะคะเพื่อนๆ แล้วค่าส่งเขาก็ไม่แพงนะคะ ถือว่าโอเคมากๆ อันไหนเราประหยัดได้เราก็ประหยัดนะคะเพื่อนๆ อันนี้ได้มา 5 ห่อนะคะมาม่า ของชอบเลยห่อใหญ่ด้วยนะคะ ต่อไปก็จะเป็น พริกแกงนะคะเพื่อนๆ Red Curry นะคะพริกแกงแดงนะคะพริกแกงแดงพริกแกงเผ็ดนี่แหละ ตัวนี้ก็ 2.55 ยูโรนะคะ 2.55 ยูโร 1 กระปุกใช้ได้นานนะคะ กระปุกเก่าเพิ่งหมดไปเมื่อวานพอดีนะคะ วันนี้ได้มาพอดีใช้ได้นานนะคะ ของตาอร่อยดี นะคะ ก็อร่อยนะคะ ยี่ห้อนี้ แล้วก็ต่อไปจะเป็นกะปินะคะ ตาพันท้ายนรสิงห์ กะปิพันท้ายนรสิงห์อันนี้ 4.35 ยูโรนะคะเพื่อนๆ กระปุกเก่าที่ซื้อมา จากเมืองไทยนะคะ ยังใช้ไม่หมดเลยนะคะ อันนี้ก็ซื้อมาเผื่อไว้เพราะว่าเขาก็เหลือไม่เยอะนะคะ ซื้อมาเผื่อไว้ก่อน ไปจะเป็นอันนี้ เป็นขนุนนะเพื่อนๆ อันนี้ขนุน กระป๋องนะคะ เป็นขนุนอ่อนในกระป๋องเนาะ ก็อันนี้กระป๋องละ 1.95 ยูโรนะคะ ถือว่าไม่แพงนะคะ เอาไว้มาทำ ซุปขนุนนะคะเพื่อนๆ หรือว่าแกงขนุนอร่อยนะคะ นี่ได้มา1 อันนี้ขนุน1 แต่ว่าเราได้หน่อไม้นะคะ หน่อไม้ ในน้ำ น่าจะในน้ำธรรมดานะคะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาทำแกงทำอะไรได้นะคะ อันนี้ก็ 1.95 เหมือนกัน ของอร่อยดีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอันนี้ได้มา2กระป๋องนะคะ แต่กระป๋องนี้รู้สึกจะบุบนิดนึงขนส่งน่าจะ แบบ รุนแรงมากเลยรอบนี้นะคะ เพราะว่า กล่องมาถึงบ้าน กล่องก็แตกนะคะ แต่ว่าของข้างในไม่แตก ปกติเขาจะห่อส่งมาอย่างดีเลยนะคะ แต่ว่าคราวนี้คือน้ำหนักเยอะด้วยกล่องหนักด้วยนะคะ ขนส่งก็น่าจะ ทั้งโยนทั้งอะไรไม่แน่ใจนะคะ ก็เลยบุบมาแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ซื้อมา2กระปุก กระปุกละ 1.95 นะคะ อันดับต่อไปเป็นสิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยนะคะ เพื่อนๆ เครื่องปรุงพวกนี้คือ ต้องมีติดบ้านนะคะ ต้องมีติดบ้านเนาะ ก็จริงๆยังไม่หมดนะคะ คือปกติเราจะสั่งมาเผื่อไว้ สมมุติว่า ถ้าของที่บ้านเหลือ ขวดหรือ2ขวดอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะสั่งมาไว้เพิ่มเป็นสต็อกไว้นะคะ เพราะว่า ถ้าเกิดปล่อยให้เขาหมดไปเลย แล้วพอเราจำเป็นต้องใช้ต้องทำอาหารไม่มีนะคะ ก็ไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเนาะ ก็สั่งเผื่อมาไว้ก่อนนะคะ จริงๆก็จะยังมีอยู่อย่างละขวด2ขวดประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ซอสฝาเขียวนะคะ เอาไว้ทำผัดทำแกงนะคะ อันนี้อร่อย ซอสฝาเขียวก็จะอยู่ที่ 2.65 ยูโรนะคะเพื่อนๆ อันนี้ซอสภูเขาทองนะคะ ฝาเขียว 2.65 ได้มา2ขวดนะคะ ส่วนอันนี้เป็นซอสพริกศรีราชา อันนี้จะแพงนิดนึงนะคะ แต่ก็ใช้ได้นานขวดใหญ่นะคะ อันนี้อยู่ที่ 4.6 ยูโรนะคะ 4.6 ยูโรซอสพริก อันนี้เผ็ด เผ็ดจริงๆนะคะ ต่อไปจะเป็น น้ำปลาร้านะคะ นี่ อันนี้น้ำปลาร้าตาน้องพร ส่วนตัวเราชอบนะคะเพื่อนๆ ตำส้มตำ ใส่กับข้าวก็อร่อย แล้วก็ถูกกว่ายี่ห้ออื่นด้วยนะคะ ปกติ ตอนมาแรกๆนะคะ ก็ พอปลาร้าที่ตัวเองเอามาจากเมืองไทยหมด ก็จะสั่งปลาร้า แต่ว่า รู้สึกว่าเขาแพงมากนะคะ ขวดละ 7-8 ยูโรนะคะ เพื่อนๆ ตกเป็นเงินไทยก็ประมาณ 200-300 บาทต่อขวดนะคะ แล้วก็ขวดเล็กๆเนาะ เวลาเราทำเราก็ประหยัดใช้ประหยัดกินอะไรเงี้ย แล้วทีนี้เรามาเจอของร้านนี้นะคะ ก็เลยสั่งมาลองครั้งแรกก็รู้สึกว่ามันโอเคนะ มันถูกกว่ากัน 2-3 เท่านะคะ เพื่อนๆ แล้วก็รสชาติ ก็ใช้ได้นะคะ ทำกับข้าวตำส้มตำเราก็ใช้ยี่ห้อนี้มาตลอดนะคะ นานแล้ว น่าจะเกือบปีได้แล้วมั้งนะคะ ที่เปลี่ยนมาใช้ยี่ห้อนี้นะคะ ก็จะซื้อมาทีละ 2-3 ขวด อันนี้ขวดละ ขวดละ 2.4 ยูโรนะคะเพื่อนๆ น้ำปลาร้าน้องพรเนาะ อันนี้อร่อยนะคะ ถูกด้วย เราไม่ซื้อขวดละ 7-8 ยูโรแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะซื้อแต่ยี่ห้อนี้อย่างเดียว เพราะว่าเขาถูกจริงๆ ซื้ออันนี้ 3 ขวดนะคะ ได้น้ำปลาร้าปกติที่เราซื้อกันขวดละ 7-8 ยูโรได้ขวดเดียวนะคะ อันนี้ได้ 3 ขวด คุ้มนะคะ แล้วก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำปลาคู่ครัวไทยนะคะ น้ำปลาตาทิพรสเนาะ น้ำปลาตาทิพรสอันนี้ 2.25 2.25 ก็ถือว่าราคาดีนะคะ 700 ml ใช้ได้นานนะขวดหนึ่ง เราได้มา 2 ขวดนะคะ วันนี้ก็ยังมีของเก่าที่ยังเหลืออยู่นะคะ ค่ะเพื่อนๆต่อไปจะเป็นซอสหอยนางรมนะคะ ตราแม่ครัว ตรานี้แหละอร่อยสุดยอดแล้วนะคะ ใช้มาตั้งแต่รุ่นไหนรุ่นไหนแล้วนะคะ ขวดใหญ่นะคะ อันนี้ 3.5 ยูโรใช้ได้นาน อร่อยด้วยนะคะ ทำกับข้าวนี่ใช้ยี่ห้อนี้ อร่อยจริงๆนะคะ สุดท้ายจะเป็นซีอิ๊วขาวเห็ดหอม ตราเด็กสมบูรณ์นะคะ ขวดใหญ่ อันนี้อยู่ที่ 3.35 ยูโรนะคะ ตัวนี้ก็ได้มา 2 ขวดเหมือนกันนะคะ แต่ละอย่างก็จะมีสแปร์ไว้อยู่ประมาณขวด 2 ขวดนะคะ เราก็ซื้อมาเพิ่มไว้นะคะ ไว้ในสต็อกเนาะ ก็ทั้งหมดที่ซื้อไปนะคะ ตรงนี้เราซื้อไปประมาณ 70 ยูโรนิดๆ 71 72 ประมาณนี้นะคะ ไม่แน่ใจ ส่วนค่าส่งเขาจะอยู่ที่ 6.99 นะคะ 6.99 ยูโร อันนี้ไม่แน่ใจว่าหนักประมาณกี่กิโล แต่รู้สึกว่าหนักมากนะคะ แต่ค่าส่งเขาก็คิดเท่าเดิม เราสั่งกี่ครั้งเขาก็คิดเท่าเดิมนะคะ 6.99 ยูโร รวมเบ็ดเสร็จแล้วก็ประมาณ 80 ยูโรนะคะ คิดเป็นเงินไทยก็ 3,000 น่าจะ 3,000 กว่าบาทนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าของที่เราสั่งมาเนี่ยคือใช้ได้นานนะคะ เราสั่งครั้งที่แล้วประมาณเดือนมกรานะคะ มกราเนาะ อันนี้ก็เดือนพฤษภาแล้วนะคะ ก็ใช้ได้ประมาณ 3-4 เดือนเลยนะคะเพื่อนๆ ของพวกเนี้ย ปกติก็จะทำอาหารก็จะใช้เครื่องปรุงใช้อะไรแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ก็ส่วนอันไหนที่ไม่จำเป็นเราก็จะไม่ได้ซื้ออะไรบ่อยมากนะคะ ส่วนมากก็จะซื้อแค่พวกนี้มาไว้ทำกับข้าวนะคะ ก็ทั้งหมดประมาณนี้นะคะเพื่อนๆราคา นี้เราก็ให้เพื่อนๆได้ดูหมดแล้วเนาะว่าของแต่ละอย่างที่ซื้อมาราคาเท่าไหร่นะคะ มีอะไรบ้างแล้วก็ราคารวมๆประมาณเท่าไหร่ นะคะ เผื่อเพื่อนๆจะได้ ลองตัดสินใจ ดูว่าจะซื้อร้านไหนดีอะไรประมาณนี้นะคะ ร้านไหนถูก คือเราเป็นคนชอบ เขาเรียกว่าอะไร ชอบหาชอบดูเปรียบเทียบกันนะคะ ว่าร้านไหนเขาขายถูกกว่า ร้านไหนขายแพง ค่าส่งแพงไหม อะไรประมาณนี้ ถ้ามันแพงมากไป เราก็ไม่ คือเราจะไม่ซื้อเลยนะคะ ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมแพงจัง ขายแพงจัง หรือว่าคิดค่าส่งแพงจังอะไรประมาณนี้ ตัวเราเองเราก็จะ คือก็จะเลือกที่จะซื้อร้านที่ เขาขายถูกกว่าดีกว่านะคะ เพื่อประหยัดลงมานะคะ อาจจะประหยัดได้ นิดๆหน่อยๆก็ยังดีนะคะ เพราะเราก็ แฟนเราก็ทำงานเนาะ ส่วนตัวเราก็ยังไม่ได้ทำงาน ก็อันไหนประหยัดได้ก็ประหยัดนะคะ อันไหนไม่จำเป็นก็ไม่ซื้อนะเพื่อนๆ ก็ คลิปนี้ ก็ไม่มีอะไร นอกเหนือจากนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆก็ได้รู้ ทุกอย่างที่เราซื้อมาว่าราคาเท่าไหร่กันแล้วนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ Hasta luego.